Toyota Corolla Cross Hybrid 2025 ใหม่ล่าสุดเป็นรถ SUV Hybrid ที่ตอบโจทย์ทั้งความประหยัดพลังงานและการใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัว ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยสปอร์ตและโดดเด่นในทุกมุมมองทำให้รถคันนี้กลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับผู้ที่มองหารถ SUV ที่ครบเครื่องทั้งเรื่องรูปลักษณ์ สมรรถนะและเทคโนโลยีความปลอดภัยระดับสูง Corolla Cross Hybrid 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.8 ลิตรผสานการทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้าภายใต้ระบบ Hybrid Generation ใหม่ของ Toyota ให้กำลังรวมสูงสุดถึง 122 แรงม้าขับเคลื่อนได้อย่างนุ่มนวลและมีการตอบสนองที่ดีเยี่ยมเหมาะทั้งสำหรับการขับขี่ในเมืองที่ต้องการความคล่องตัว หรือการเดินทางไกลที่เน้นความประหยัดน้ำมัน ซึ่ง Corolla Cross Hybrid สามารถประหยัดน้ำมันได้ถึง 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรอีกทั้งยังปล่อยมลพิษน้อยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ดีไซน์ภายนอกของรุ่น 2025 มีการปรับให้ดูโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น ด้วยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เสริมด้วยไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบคมชุดไฟท้ายที่เป็นแบบ LED เช่นกันพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วที่เพิ่มความดุดันและความมั่นใจในการขับขี่ให้มากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีสีตัวถังใหม่ๆให้เลือกหลายเฉดสีเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้งานที่หลากหลาย ห้องโดยสารภายในเน้นความกว้างขวาง สบายและเงียบสงบพร้อมวัสดุคุณภาพสูงที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม มีหน้าจอแสดงผลขนาด 9 นิ้วแบบสัมผัสรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างไร้รอยต่อ ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกฝั่งซ้ายขวา และเบาะนั่งด้านหลังสามารถพับได้แบบ 60:40 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระเมื่อจำเป็น ในเรื่องของความปลอดภัย Toyota Corolla Cross Hybrid 2025 มาพร้อมระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุดซึ่งรวมเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ไว้มากมาย เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบเตือนจุดอับสายตารวมถึงกล้องมองภาพรอบคันที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกสถานการณ์ อีกหนึ่งจุดเด่นของ Corolla Cross Hybrid คันนี้คือระบบช่วงล่างที่พัฒนาให้เหมาะกับถนนเมืองไทยโดยเฉพาะ รองรับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นทางขรุขระหรือหลุมบ่อ ช่วยให้ผู้โดยสารรู้สึกนุ่มนวลตลอดการเดินทาง และยังมีระบบการสะเทือนหลังแบบอิสระที่ช่วยให้การเข้าโค้งมีความเสถียรมากยิ่งขึ้น สำหรับผู้ที่ชื่นชอบความไฮเทคและการเชื่อมต่ออัจฉริยะ รถรุ่นนี้ยังมีระบบ T-Connect ที่สามารถตรวจสอบสถานะรถจากสมาร์ทโฟน เช่นระดับน้ำมันตำแหน่งที่จอดรถหรือแม้แต่สั่งสตาร์ทรถผ่านแอปพลิเคชัน พร้อมฟีเจอร์รักษาความปลอดภัย เช่นระบบป้องกันการโจรกรรมและแจ้งเตือนทันทีเมื่อเกิดเหตุผิดปกติ Toyota Corolla Cross Hybrid 2025 เป็นรถที่เหมาะกับครอบครัวยุคใหม่ที่ต้องการความปลอดภัย ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัยรวมไปถึงคนรุ่นใหม่ที่ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมและการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ รถรุ่นนี้ไม่เพียงแค่ตอบโจทย์การใช้งานเท่านั้น แต่ยังเสริมสร้างภาพลักษณ์ของผู้ขับขี่ให้ดูมีรสนิยมและใส่ใจโลกใบนี้ไปพร้อมกัน ด้วยราคาที่เข้าถึงได้เมื่อเทียบกับฟีเจอร์ที่จัดเต็ม Toyota Corolla Cross Hybrid 2025 ถือเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากในตลาดรถ SUV Hybrid ปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในชีวิตประจำวัน หรือการเดินทางระยะไกลรถรุ่นนี้สามารถตอบสนองได้อย่างลงตัว ทั้งในด้านความสะดวกสบายเทคโนโลยีและความประหยัดน้ำมันทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในรถ SUV ที่น่าจับตามองมากที่สุดในปี 2025 อย่างไม่ต้องสงสัย